โฮมโปรเปิดตัว HLS Smart Curtain ชูนวัตกรรมผ้าม่านประหยัดไฟเบอร์ ห้า เจ้าแรกในไทย เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมผ้าม่านที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การตกแต่งบ้านกันค่ะ นอกจากจะได้ความสวยงามแล้ว ยังประหยัดไฟเบอร์ ห้า อีกด้วย ล่าสุดโฮมโปรได้เปิดตัวนวัตกรรมผ้าม่าน HLS Smart Curtain แก้ปัญหาค่าไฟแพง รับรองโดยฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า นำโดยคุณอิตพรศรีสุวัฒนาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มงาน Design and Product Development บริษัท Home Product Center จำกัดมหาชนร่วมพูดคุยค่ะ และสำหรับ HLS Smart Curtain มาพร้อม ห้า คุณสมบัติที่เป็นจุดแข็งของแบรนด์ค่ะ คือลดความร้อนผ่านกระจกตัวอาคารได้ดีกว่าผ้าม่านทั่วไป บ้านเย็นเร็วเมื่อปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศเพิ่ม หนึ่ง องศา ช่วยประหยัดไฟได้มากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันรังสี ยู วี ได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยจากสารฟอร์มาลดีไฮด์และสารก่อมะเร็งค่ะ และผลิตจากผ้าคุณภาพดี นอกจากนี้ยังมีบริการสั่งตัดตามขนาดที่ต้องการและติดตั้งถึงบ้านโดยช่างมืออาชีพจากบริการ Fit for You โดยคุณผู้ชมสามารถสัมผัสนวัตกรรมใหม่ของ HLS Smart Curtain ประหยัดไฟเบอร์ ห้า ได้ที่ โฮมโปร ทุกสาขาและ โฮมโปร ออนไลน์ค่ะ
ผ้าม่านเนี่ยพอพอในเรื่องของว่าเราติดแล้ว ถ้าหากว่ามันสามารถที่จะล็อกความร้อนนะคะ ลดความร้อนได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แอร์ในบ้านก็ทำงานน้อยลง แอร์ทำบ้านในบ้านทำงานน้อยลง ค่าไฟเราก็เอฟเฟกต์แน่นอนก็คือจะลดลง อันนี้คือเป็นตรรกะเลยค่ะค่ะ ลดพลังงานการใช้พลังงานนะคะ ถ้าหากว่าพลังงานความร้อนเราลดลงได้แล้ว ความสามารถในการที่ลูกค้าเอาไปใช้ในบ้านแล้วก็สามารถที่จะลดในเรื่องของการใช้พลังงานได้ หนึ่งองศาที่ปรับไฟปรับแอร์เพิ่มขึ้น ก็สามารถที่จะลดพลังงานการใช้พลังงานได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่มีอยู่ในผ้านะคะ เราก็ผ่านการรับรองแล้วว่ามีระดับที่น้อยมาก แล้วก็ปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดมะเร็งนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความคงทนถาวรนะคะ ใช้งานได้นานรวมถึงสีไม่ไม่เฟดนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคีย์ที่เป็นความสามารถพิเศษ คุณสมบัติพิเศษของผ้าม่าน HLS Smart Curtain ม่านประหยัดไฟเบอร์ห้าค่ะ การติดผ้าม่านหรือการเลือกผ้าม่านเนี่ย พี่ปอนอยากเน้นนะคะว่าหนึ่งเรื่องของไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะคะ ว่าไลฟ์สไตล์ลูกค้าเป็นอย่างไรนะคะ รวมถึงทิศทางการตั้งบ้านของตัวเองหันหน้าไปทางทิศไหนนะคะ ก็จะมีผลต่อการเลือกอย่างที่เล่าให้ฟังอะนะคะว่าสมมุติถ้าบ้านคุณหันหน้าเนี่ยตรงไปเลยตะวันออกหรือตะวันตกคุณเจอแดดแน่ๆทางด้านตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนบ่ายนั่นนั่นการติดผ้าม่านจะช่วยให้คุณลดความร้อน โดยเฉพาะผ้าม่านประหยัดไฟเบอร์ห้าเนี่ยช่วยช่วยตรงนี้ได้แน่นอนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพฤติกรรมไลฟ์สไตล์คืออะไร สมมุติไลฟ์สไตล์ว่าคุณเป็นคนที่นอนดึกมากตื่นสาย แล้วคุณอยากได้ นอนให้มันมีประสิทธิภาพในการนอนหรือมีแสงไม่รบกวนเนี่ยคุณติดผ้าม่านตัว black out แสงไม่เข้าเลยนอนสบายยิงยาวถึงเที่ยงก็แสงไม่เข้านะคะก็จะมืดคุณก็จะมีความสุขกับการนอนการนอนคุณก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะหรือถ้าหากว่าคุณบอกว่าไม่สิข้างล่างฉันอยากได้แสงฉันก็ประหยัดไฟได้นะคะแสงเข้าฉันก็ไม่ต้องเปลืองไฟติดตั้งผ้าม่านโปร่งสีขาวๆแสงแสงลอดเข้าได้อาจจะเป็นอีกชั้นหนึ่งโดยการที่ ผสมกับตัว dim out ก็ได้นะคะเวลาปิดปิดปิดม่านไปก็แสงอาจจะเข้าได้ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าคุณต้องการแสงมากขึ้นคุณเปิดแต่คุณก็มีผ้าม่านที่เป็นผ้าม่านม่านโปร่งรองรับอยู่แสงก็จะเข้าเป็นอีกส่วนหนึ่งก็ช่วยให้ทำให้มันเป็นเป็นฟังก์ชันเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่สอดคล้องไปกับในเรื่องของการใช้ใช้งานนะคะแล้วเราก็มีตัว smart curtain ตัวอื่นๆอย่างเช่นตัวกันไฟลามในห้องพระก็ติดได้หรือคนในบ้านเช่นลูกคุณเป็นเป็นภูมิแพ้เรามีผ้าม่านที่กันไรฝุ่นหรือ ผ้าม่านที่เป็นในเรื่องของลดการเกาะของฝุ่นนะคะ ซึ่งเหล่านี้มันก็เป็นในเรื่องของผ้าม่านที่เป็นฟังก์ชันหรือนวัตกรรมหรือเป็นผ้าม่านที่เป็น smart curtain ของเราค่ะก็มีทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะเราก็มีทั้งในสาขาทุกๆสาขาแล้วก็มีในทั้งออนไลน์ด้วยแล้วก็รวมถึงเรามีเป็นผ้าม่านที่เราเรียกว่าผ้าม่านสำเร็จรูปคือลูกค้าพร้อมหยิบจับหยิบมาได้เลยนะคะก็อาจจะสอบถามว่าจะซื้อกี่ชิ้นกับพนักงานขายเขาจะช่วยคำนวณให้ติดตั้งไม่เป็นเรามี home service บริการคุณนะคะถ้าหากไซส์ไม่ match กับบ้านไซส์ของบ้านลูกค้าวงกบของบ้านลูกค้าเราก็มีบริการที่ Fit for you นะคะบริการสั่งตัดตามขนาดที่คุณต้องการได้พร้อมบริการติดตั้งนะคะรวมถึงแบบด้วยสมมุติถ้าผ้าม่านของเรามีเป็นแบบผ้าม่านแบบตะไก่หรือม่านฮุกแต่คุณบอกว่าคุณอยากได้เป็น เป็นสิ่งที่คุณต้องการคุณบอกเราเราพร้อมที่จะทำให้คุณได้ในราคาที่ดีแน่นอนค่ะก็ทาง โฮมโปร ตั้งใจมากๆนะคะที่จะทำตัว Smart Curtain ผ้าม่านประหยัดไฟเบอร์ห้าตัวนี้ให้กับลูกค้านะคะเพื่อที่ลูกค้าจะสามารถนำไปใช้แล้วก็ใช้ไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพได้มากขึ้นทำให้แอร์ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็เป็น ทำให้คุณประหยัดไฟได้แน่นอนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ